If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you. Find out what we're made of when we are called to help our friends in need.
สวัสดีครับ You can count on me like one
1, 2, 3,
I'll be there.
And I know when I need it, I can count on you.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
4, 3, 2,
สวัสดีครับคุณโด
'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah.
ไม่มีดังเล่นครับ ราคาขอบคุณครับ เลิศเลยล่ะ เลิศจริง
If you're tossing and you're turning and you just can't fall asleep, I'll sing a song beside you. And if you ever forget how much you really mean to me,
พี่เต้าว่างเหรอครับใช่ครับ
I will remind you.
แล้วพี่วุ้นว่างเหรอครับ
Oh, find out what we're made
ผมมีงานให้พี่กับงานแต่งงานแต่งใครครับ
We are called to help our friends
You can count on วุ้นว่างๆเคาะหน้าจอให้หน่อยดิวุ้นวุ้นวุ้น
I'll be there. And I know when
เพิ่งตื่น
I need it, I can
ตื่นอะไรตอนนี้น้อง
you like 4, 3, 2.
เดี๋ยวตื่นนั่งเล่นโอมิต่อเลย
'Cause that's what friends are supposed to do.
Oh yeah ขออยู่ ขอบคุณครับ เอ้ยทำไมมีแสงด้วยวะ
My shoulder when you cry. I'll never let go, never say goodbye.
ไม่มีกินข้าวยังจ้า ไม่กินข้าวครับ เลย รอเล่น เดี๋ยวไปกิน แล้วคุณโดกินข้าวยังครับ มานานยังเพื่อเล่นบอลเสร็จ ไม่นานครับ มา5 นาที เล่นโอมิด้วยเหรอครับ ไม่ได้เล่นครับ เพื่อนเล่นครับ เออขอบคุณเมียวเมียวนะครับ กินแล้วจ้ะ กินอะไรจ๊ะ
'Cause I can count on
สวัสดีครับ คุณมิ้น อะไรมาแบ่งกันได้ไหมไม่แบ่งมีห่อเดียว ขี้เกียจซื้อใหม่ เกียจลงไปซื้ออะดิ กินวันละมื้อจิตแจ่มใส กินอะไรไปอ่ะ เอ้ยบุญทำดี
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to
เฮ้ยคนในใจมาทำอะไรอยู่ในจอเฮ้ย
Before the cool done
ผมอยู่ในห้อง
be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some,
But I won't
hesitate no more, no
เบียร์เปิดประตูให้หน่อย บ้านผมเข้าทางหน้าต่างไม่มีประตู
I'm yours.
ตีเอาจิว โอ้หายไปนาน ไม่คุยกันเลยดิ Open up your mind and see กินข้าวหน้าเนื้อจ้ะ เอ้ยจะกินเหมือนกันเลย ตอนที่ยังจะซื้อแฮมเบอร์เกอร์หน้าเนื้อมาแต่ไม่มี ซื้อไก่มาแทนไม่อร่อยเลย วันนี้ไว้หนวดนะครับไว้หนวด ไม่ได้ไว้หนวดนะคุณเคนไว้หนวด bad boy bad boy รอแทนตลาดเอ้ยตลก ใช้ได้เนี่ย ไม่ได้เจอกันนาน อ๋อเป็นงี้ ขอเปิดหน่อย เปิดอะไรบัง พูดไทยได้ไหมครับ พูดได้นิดหน่อยครับผม จิว อะไรอะก็จิวไง ไปไหนมา น่ารักอะขอบคุณครับ ก็เนี่ยคนเรามันใจตรงกันถือว่าเพื่อนถือว่าเพื่อน อยากขึ้นกล้องนะครับเอาขึ้นมาดีครับ เดี๋ยวขึ้นมาทำตัวไม่ดีอีก ไม่ต้องขึ้นมาหรอกอยู่นั่นแหละ วันนี้กินข้าวกันเลยครับ มันกินคนเดียวครับ ไม่ก็กินกับแม่ให้ล้อเล่น ไม่รู้ครับ คิดอยู่เหมือนกัน เกมอะไรตอนนี้นอนนะดิ ก็ไม่นอนนะครับปกติอุตส่าห์มาไวแล้ว แต่ก็ไม่เห็น เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ได้มาตี 5เด้อ เดี๋ยวไปเรียนไม่ไหว ทำนาดีไม่ดื้อโอ้ผมไม่เชื่อ อยู่นั่นมาแหละ อ่ะขึ้นมาขึ้นมาไหนลองขึ้นมาดิ เราว่าบัง
ฮัลโหล
อยู่ไหนนี่
คุณคนดูเยอะจังครับ
เอาไม่เยอะหรอกครับปกติ
ผมต้องเปิดกล้องไหมเนี่ย
เอาแล้วแต่คุณ
ผมอยู่ข้างนอกเนี่ย
อะไรเปิดดีเปิดดี
อุ้ยแป๊บนึงนะ
มาแล้วไม่โอเคขอตังค์หน่อยเดี๋ยวส่งขอให้ ขอเรียกบัญชี
เอ้ย
คิดถึงได้ไหมผมคิดถึง นี่ทำไมลูกเล็กจังวะ ไหนนี่
ผมมาทำฟันเนี่ย
ออกไปครับบ้าน
ครับ คุณอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่บ้านครับอยู่บ้าน
ข้างหลังเหมือนไม่ใช่บ้านเลยนะครับ
เฮ้ยขอบคุณครับพี่มิ้น
ฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ บางกู มีของฟัง แล้วที่ผ่านมามีแรงใช้ชีวิตไหมนี่ ทำฟันกับใครมีบ้าง มีเสียงรถ
เสียงดังปะ
ดังเลย
ขอโทษขอโทษ ไม่ผมเข้ามาดูลาดเราไงผมเผื่อแบบว่าคุณทำอะไรไม่ดี กับคนดูอย่างเงี้ย
หาพูดไปเรื่อย แต่มีเรื่องละ ไม่เติม
ฝาก เอ็นดูเพื่อนผมด้วยนะครับทุกคน นี่ <laughs> มึงอย่าแอบขำดิ
ไม่ได้แอบขำเลย เราให้ไม่มีตังค์เรา คือ เงิน
หลายนานยังเนี่ย
อืมเพิ่งมา เดี๋ยวไปแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวไปกินข้าว
อ๋อ
กินข้าวยัง
เฮ้ยคนดูรถเลยเนี่ยกูเข้ามาเนี่ย
เฮ้ยหอมครับคุณป้า ครับครับ ครับ กินอะไรตอนเย็นเนี่ยบัง
ฮะ
ตอนเย็น
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หมู
เฮ้ยฟาร์มสวัสดีครับ
หึ
คุยกับคุณ
ผมโดนถอนฟันอีกแล้วไอ้เหี้ย
ขอบินครับ
ไอ้เหี้ยขอโทษครับพูดผิดครับ ต้องทางการนิดนึงนะครับ
มึงจะพูดอะไรมึงก็พูด เดี๋ยวเตะเลยเดี๋ยวเตะออก
ขอโทษขอโทษ
ทำดีๆทำดี
เขาถามเนี่ยเบบีกินน้ำ เติมน้ำตาลหน่อยไหม
ๆนี่ไงเต่าบิน
โอ้โหอีกแล้วไอ้เหี้ย น้ำตาลเยอะแล้วเราอ่ะ
มาเยอะ
โอ้โห เราต้องกินน้ำเปล่านะเว้ย
กินกินอยู่แล้วน้องเปล่าเฮ้ยพูดว่าไอ้ตัวเนี้ย ไหนบอกไปถอนฟันแล้วอยู่ข้างนอกถนน
เนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยพี่ขอโทษครับผมเนี่ยอยู่หน้าคลินิกอ่ะ
เข้าไปดิ
ฮะ
จะเข้าไปดิ
เอากู ผมจะหนีหมออยู่เนี่ย
หนีทำไม หนีเข้าเลย
ฮะ
หนีทำไม
เดี๋ยวผมเข้าไป
เพลงนี้เลยจิว เฮ้ยไม่ดอมครับ
พี่นัดเสร็จตอนไหน
พี่หลุดเหรอ ไม่คุยกันเลย
ใช่
อะไรเนี่ยบาง
เฮ้ย
เปล่าว่าผมคุยกับหมอเมื่อกี้
ทำ
พี่นัดเสร็จตอนไหน พี่นัดเสร็จ
คุยแหละ
ไปถอนฟันไป
กี่โมงอะ
โอเคเจอกัน
ครับบ๊ายบาย เฮ้ยไฟเตอร์สวัสดีครับ Beautiful girl ดีครับน้องพรุ่งนี้6 โมง ตื่นไหมเนี่ย ตุ้ยนุ้ย ใช่เพลงนี้ Nothing on you And I was say hey what you should 6 โมงเลยเหรอใช่เลยครับ ตื่นด้วยนะครับ 5 นาทีไม่จริงจริง เราจะไปกินข้าวแล้ว ลืมหน้าไปแหละเอ้า ทำไมพูดแบบนี้ ลืมได้ไง เรียบร้อย จัดไป กินอะไรเย็นนี้ ไม่รู้ครับคิดอยู่ครับ ไม่มาตั้งนานเลยจริงเหรอ ไม่หมายถึงแตมอะไม่มานานเลย นี่ไม่ได้มา นี่มาบ่อยอยู่ อุ้ย ก็อะไรนอนไหนก่อน ไม่รู้เหมือนกันลืม แต่มาแป๊บๆอะไม่ได้มาบ่อย พี่มิ้นขอบคุณครับ ไม่เท่าตอนที่ตอนนี้ปิดเทอมอะอ๋อใช่ เหนื่อยอะดิ ไม่รู้ทำไมเหนื่อยเหมือนกัน กลับมาเรียนก็หลับ สงสัยแบบอยู่มอมันตั้งผมตั้งใจเรียนเกิน แบบใช้ energy เยอะไง กลับมาห้องก็เลยง่วง ขอบคุณที่มาตอนตี 5ตื่นมาที่ พูดดีๆพูดดีๆ ตอนนี้ต้องนั่งลุ้น ให้ตี 3ตี 4ไปพักก่อนนะ ไม่มีเราตี 3ตี 4ไม่มาแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ดึก ไม่ค่อยมาดึก ไม่ไปนอนอย่างเดียววันไหนไปเล่นบาร์คือสิ้นอ๋อเหนื่อยดิ ตื่นมาจะเป็นพี่คนแรกอ๋อ พูดดีนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปกินข้าวก่อน เรียนวันไหนอีก เรียนทุกวันเลย จันทร์ถึงศุกร์ ในตีของมันใช้ชีวิตเพิ่ม สู้ๆครับ โอเคไหม ถ้าเลิกขึ้นฟรีกี่โมงไม่มีหรอกโมขึ้นทุกวัน ไลน์ปุ๊บก็ขึ้น ก็จะไปตัดผมแล้วเนี่ย โอเคสู้สู้สู้ อยากจะมาเลือกวันได้ไหม มัน เลือกได้แต่ว่า เหมือนเอ้ยพี่ไม่ทำมันขาด แต่ว่าเหมือนแบบบางวิชามัน fix วันไว้อะ มันเลือกไม่ได้มันก็เลยแบบกระจายไม่ไหวเลย ห้ามเรียนหยุดเลยเหรอเดี๋ยวนี้ ใช่ครับก็มีแล้วแต่ถ้าจะหยุดเองก็หยุดได้ครับ5 นาทีแล้วครับ5 นาทีแล้วครับ จะไปแล้วครับ ขอไปกินข้าวก่อนนะครับ เราขาดตัวเราดิใช่ ดีแล้วลูกดี โอเค bye bye เดี๋ยวมาใหม่ บัง ไปแล้ว โอเคครับ